สวัสดีค่ะ แม่แจน Healthy Fit Channel ค่ะ วันนี้แม่แจนชวนมาทำเทมเป้อีกแล้วนะคะ มีหลายคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ถามว่าแล้วถ้าเป็นถั่วเหลืองแบบมีเปลือกล่ะคะทำยังไง วันนี้จะทำให้ดูค่ะ แม่แจนใช้ถั่วเหลืองแบบมีเปลือกนะคะ 500 กรัมค่ะ อันดับแรกเราก็เอามาล้างนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ สัก 3-4 น้ำได้นะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ อย่าลืมแวะกด Subscribe ให้แม่แจนด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ผู้ติดตาม 1,000 คนเลยค่ะ รบกวนด้วยนะ พอล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำนะคะ แม่แจนจะแช่น้ำไว้ 48 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ใช้น้ำดื่มในการแช่นะคะ หาตะแกรงมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ กันฝุ่นกันแมลงด้วยนะ 3 วันผ่านไปมาล้างกันค่ะ จะใช้เวลานานนิดนึงนะ ขั้นตอนนี้ โอเค เห็นไหมคะ นี่เปลือกเขาจะลอยมานะ เราจะใช้กระชอนนะคะ ค่อยๆทยอยตักออก หรือว่าเราจะ เทน้ำ ค่อยๆเทออกแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ เปลือกเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าใครมีกระชอนนะคะ แบบตักออกได้เนี่ย ตรงที่มันลอยน้ำขึ้นมา แต่ว่าแม่เจนไม่มีนะ ก็จะค่อยๆรินออกแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเมล็ดถั่วกลับมาแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเท นี่ เปลือกเขาก็จะมาอยู่นี่ เริ่มจะ เปลือกใกล้ๆจะออกหมดแล้ว ไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้ ก็สักประมาณ 60% 70% ได้ ขั้นตอนการล้าง เคล็ดลับสำคัญก็คือต้องล้างให้เขานะคะ สะอาดเลย ไม่มีกลิ่น กลิ่นที่เราหมักทิ้งไว้อะค่ะ ก็คือล้างให้มันหายกลิ่นไปเลยนะคะ นี่ ประมาณนี้ก็ ถั่วเม็ดถั่วเปลือกถั่วออกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าไม่เอาเปลือกออกเลยเนี่ย มันจะอุ้มน้ำ แล้วเวลาที่เราต้มเสร็จแล้วเราต้องปล่อยให้แห้งก่อนคลุกเชื้อ เขาจะแห้งช้ามากนะ ถ้าเปลือกมันเหลือเยอะ อันนี้น้ำสุดท้ายในการล้างถั่วแล้วนะ ถั่วสะอาดแล้ว เนี่ยเราเขย่าเขาเบาๆให้นี้ เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวเจ้าตัวเปลือกเขาจะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา เราก็ปัดเขาออกแบบนี้นะคะ นี่เปลือกรสสุดท้ายไหลออกไป โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหมคะ ก็ยังมีเปลือกบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ นี่สวยมาก ถั่วที่มีเปลือกแบบนี้ ถั่วเหลืองมีเปลือกแบบนี้ เวลาทำเทมเป้ออกมา มันจะอร่อยกว่าถั่วเหลืองซีกนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหอมมากกว่า นี่ แต่ว่าถ้าใครที่อยากสะดวกเนาะ ก็แบบซีกก็ดีเหมือนกัน ไม่เสียเวลาล้างมากนะคะ ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้ให้ตักออกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นเนาะ เดี๋ยวเวลาเราทำไปเทมเป้ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เนี่ย ก็ต้องใช้น้ำเดือดให้เมล็ดถั่วเขาเต้นแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาดิ้นอยู่ในน้ำแบบนี้เลยเนี่ย อันนี้จะทำให้เทมเป้เราเนี่ย สุกทั่วทั้งเมล็ดนะคะ เมล็ดถั่วเขาจะสุกทั่วทั้งเมล็ด แล้วก็เวลาทำเทมเป้ออกมาเนี่ย มันจะออกมาดีนะคะ ตักฟองอากาศออก แล้ว เดี๋ยวเราก็เทน้ำออกเลยค่ะ ให้รีบใช้ไม้พายหรือว่าทัพพีนะคะ เกลี่ยเขาออกแบบนี้นะคะ เกลี่ย เพื่อให้ความร้อนนะคะ เขาระบายออกไปให้เร็วที่สุด ถั่วของเราจะได้แห้งไวนะ ไม่อมน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้พัดลมช่วยก็ได้นะคะ ช่วยเป่าให้แห้งไว จนกว่าเขาจะแห้งนะคะ ให้ถั่วแห้งสนิทเลย จากนั้นเราก็จะคลุกเชื้อ นี่เดี๋ยวเราเกลี่ยไปเนี่ยเราจะเห็นนะคะ ตัวเนี้ยเห็นไหมคะ ถั่วเหลืองที่มันมีตาแบบเนี้ย อันนี้คือถั่วเหลืองที่มันเต็มเมล็ดอยู่ เปลือกเขาไม่ได้ร่อนออกไปนะคะ ไม่เป็นไร ยิ่งเป็นถั่วเต็มเมล็ดอย่างเงี้ย เรายิ่งจะได้ประโยชน์จากถั่วเหลืองเต็มเต็มเมล็ดเลย ตอนนี้ถั่วของเราก็ใกล้จะแห้งแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ตัว เนี่ย เส้นๆเล็กๆเนี่ยคืออะไร มันคือ หัวถั่วเหลืองนะคะ เนี่ยที่มันงอกออกมาเนี่ย อันนี้ กินได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ มีประโยชน์ด้วยเนี่ย ถ้าเราทำถั่วเหลืองเต็มเมล็ดอ่ะ มันจะมีตัวเนี้ยมากหน่อยค่ะ ถั่วแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกเชื้อกันเลย เราจะใส่เหมือนเดิมนะคะ ถั่ว 500 กรัม ถั่วดิบ 500 กรัม ใส่เชื้อเทมเป้เนี่ย 2 ช้อนชานะคะ เคล็ดลับคือเราจะคนนะคะเราจะคนแค่ช่วงนี้เราจะผสมวงเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายออกไป แบบนี้ เราก็จะมาแพ็คใส่ถุงเลย อันนี้ถุงซิป ซื้อมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เจาะรู เราจะใส่เทมเป้ก่อนนะ ถ้าเป็นถุงที่ยังไม่ได้เจาะ มันจะเจาะง่ายกว่านะคะ ใส่เทมเป้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ มือเปื้อนนะคะ เจาะอย่างนี้เลย รูเล็กๆนะคะ นี่เป็นไม้จิ้มฟัน เจาะรูเล็กๆประมาณนี้ เป็นแถวๆไปนะ ไม่ต้องชิดกันมากนะคะ โอเค เรียบร้อย มีคอมเมนต์นะคะ ถามมาเยอะเหมือนกันว่าถ้าใส่ กล่องพลาสติกเนี่ยจะต้องเจาะรูกล่องด้วยไหม แม่แจนนะคะ ไม่เคยเจาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้เป็นกล่องนะคะ กล่องข้าวนี่แหละ ใสๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝา ก็ไม่เคยเจาะรูเลย แต่ว่าจะปิดฝาไว้แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องกดเนี่ย ถ้าล็อกมันจะ ดังอย่างนี้ใช่ไหมคะ ล็อก แต่เราอ่ะจะไม่ล็อกเขา เราก็จะแค่แบบครอบไว้เฉยๆนะ แล้วเวลาที่ เชื้อเขาเดินแล้วเนี่ย เราอ่ะ ต้องแบบ ถ้ามันมีน้ำไอน้ำเกาะที่ฝาเนี่ย เราต้องคอยเอาสะบัดทิ้งอย่างนี้ แม่แจนจะครอบไว้ประมาณนี้นะคะ หมดเลย มาดูค่ะวิธีการบ่ม แม่แจนก็จะเอาเขาบ่มไว้ในตะกร้าแบบนี้ อันนี้ทำถั่วครึ่งโลนะคะ ได้เท่านี้ นี่ก็จะบ่มแบบนี้ แล้วขั้นตอนที่ เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่แม่แจนบ่มเทมเป้นะคะ แม่แจนจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ ผ้าขาวม้าก็ได้ ผ้าบางๆก็ได้นะคะ คลุมไว้อันนี้เพื่อเป็นการควบคุมอุณหภูมินะคะ แล้วก็เก็บเขาไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงตรงนี้คือห้อง
นี่ค่ะแดด
<laughs> บ่มเทมเป้ของเราก็คือเอาไว้ในบ้านเลยนะคะเนี่ยข้างๆตู้เย็นข้างๆตู้กับข้าวให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ไม่ให้เขาโดนแสงแดด อันนี้เมื่อกี้นะคะ ที่เราทำไป นี่ ที่เราทำไปเมื่อกี้ ส่วนอันนี้จะเป็นเทมเป้ถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงล้วนเลย อันนี้น่าใกล้จะได้ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ ประมาณสักน่าจะประมาณ 28-29 ชั่วโมงนะคะ ก็ ประมาณนี้ ใครอยากรู้วิธีทำเทมเป้ถั่วแดงหลวงล้วนๆนะคะ ก็คลิกไปดูในช่องของแม่แจนได้นะคะ มีวิธีทำสอนอยู่ค่ะ สำหรับใครที่แพ้ถั่วเหลืองนะ กินถั่วเหลืองไม่ได้ก็ไปดูวิธีทำถั่วแดงได้ มาดูนะคะ ได้ประมาณ 24 ชั่วโมงแล้ว นี่ โอ้ อุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถุงแบบนี้แล้วก็จะกลับด้าน แล้วในส่วนที่เราบรรจุใส่กล่องแบบนี้ นะคะ เราจะค่อยๆแง้มออกนะคะ แล้วก็ เคาะไอน้ำนะคะ แล้วก็ปิดไว้คืน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะหยดใส่เข้าไปในเทมเป้เราค่อยๆ แล้วก็ นี่นะคะ เคาะไอน้ำออก กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าถ่ายแบบค่ำแล้ว แล้ววันนี้ฝนตกมันมืดนะคะ ปิดไว้คืน เดี๋ยวเราก็จะคลุมผ้าไว้เหมือนเดิมนะคะ คุมอุณหภูมิ คือผลงานเทมเป้ถั่ว แบบเต็มเมล็ดของเรานะคะ สวยมาก อันนี้แบบกล่อง แบบกล่องก็ฟูขาวสวยนะคะ สรุปว่าได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ